คุณผู้ชมว่าแล้วมาต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะเอาใจคอเพลงเพื่อชีวิตดีกว่าค่ะขอมอบดอกไม้ในสวน
ค่ะ โอ้โหให้ทั้งไร่เลยร้อง
นี้เพื่อมวลประชา
น้าหงาเหรอ
ถูกต้องดอกไม้ให้คุณ
โอ้ ยฉันนี่เก่งอ่ะ
น้าหงาคาราวานนะคะหรือว่าน้าหงาสุรชัย จันทิมาธรค่ะแกจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครบรอบ
จ้ะ
73 ปี
โอ้ย
เมื่อวานนี้นะคะเปิดโอกาสให้ทีมข่าวบุกเก็บบรรยากาศการซ้อมถึงบ้านค่ะเห็นไหมคะสองหนุ่มหล่อมาด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณเป้อารักษ์
ไม่ได้แค่73 73เอา
โอ้ 75 75ขออภัยอุ๊ย
ก่อน
โอ้รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ทำไมฉันพูดเลขผิดอ่ะหรือว่า 73 75อ่ะแต่ว่าใดๆคุณผู้ชมดูภาพก่อนนะคะสำหรับคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ของศิลปินเพื่อชีวิตระดับศิลปินแห่งชาติค่ะ
ค่ะ
น้าหงาสุรชัยนะคะหรือที่เรารู้จักกันดีน้าหงาคาราวานค่ะกับคอนเสิร์ต 75 ปีบริบูรณ์สุรชัย จันทิมาธรค่ะที่เตรียมขนเพลงฮิตที่หลายคนคิดถึงมารวบรวมไม่ได้ฟังกันอีกครั้งค่ะเมื่อวานนี้นะคะน้าหงาพร้อมศิลปินรับเชิญค่ะโอ้โหหล่อทั้งนั้นคุณฮิวโก้จุลจักรเน่นะแล้วก็คุณเป้อารักษ์เนี่ยค่ะมาร่วมซ้อมเพลงดังอย่างเพลงดังมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงหนุ่มพเนจรค่ะมาโชว์ให้ได้ฟังด้วยค่ะนี่เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นค่ะเพราะว่าในวันที่
ค่ะ
7 พฤษภาคมนี้ค่ะน้าหงาและศิลปินรับเชิญพร้อมขนเพลงฮิตไปโชว์ตลอด 3 ชั่วโมงเต็ม
โอ้โห
75 ปีน้าหงาก็ยังแข็งแรงอยู่เลยคุณผู้ชมฟังเสียงหน่อยค่ะ
เพิ่งได้เจอกันเนี่ย <laughs> คุณฮิวโก้คุณ เป้นะครับ ผมคิดว่า นอกจาก ที่เห็นกันอยู่ก็ยังมีแขกนะครับมีเพื่อนพี่น้องก็ไม่ใช่เพิ่งมา เจอกันครั้งแรกไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็ มี คอนเสิร์ตที่ผ่านมาก็ทั้งคุณเป้คุณฮิวโก้ก็มา ก็เป็นแขก จะเรียกว่าแขกประจำบ้านก็กล่าวว่าได้ตอนนี้นะฮะก็รู้สึกขอบคุณทั้งสอง
โอ้แกแข็งแรงมากเลยนะคะคุณผู้ชมอ่ะถามหนุ่มเป้กันดีกว่านะคะหนุ่มเป้บอกว่าโอ้โหพี่ผมดีใจมากเลยนะคะที่ได้มาร้องเพลงกับนักร้องในระดับตำนานแบบนี้ค่ะ
แข็งแรงสุดๆค่ะ
แล้วก็ยกน้าหงาเป็นไอดอลในการทำเพลงด้วยค่ะขอตั้งปณิธานกับตัวเองว่าจะแต่งเพลงไปจนกว่าจะไม่มีแรงเหมือนน้าหงาแบบนี้เลยพร้อมอัปเดตอัลบั้มใหม่นะคะที่เตรียมปล่อยเรื่องราวความรักในเพลงหลายคนก็แซวเป้อันนี้มันหยิบประสบการณ์ความรักครั้งล่าสุดมาถ่ายทอดด้วยหรือเปล่านะ
อืม
ฟังเสียงหน่อยค่ะ
มีครับมีครับแต่อาจจะไม่ได้จริงทั้งหมดครับเราก็แต่งเติมเข้าไปให้มันสนุกสนานอะไรเงี้ยครับ เรื่องชุดนี้มันอาจจะเหมือนกับ ถ้าเป็นมนุษย์ก็อาจจะเป็นตัวร้ายครับ
เราแต่งเพลงไม่ได้ก็คือจะไม่ทำแล้ว
ใช่ครับอยู่ที่ว่าแต่งเพลงได้หรือเปล่ายังโชคดียังแต่งได้อยู่ครับผมมีเพลงที่ผมแต่งไว้แล้วมันยังไม่ได้ออก ถ้า มือขาดถ้าร้องเพลงไม่ได้ถ้าตายก่อนนี่มันจะลำบากเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ห้ามตายฮะต้องทำเพลงที่มีให้หมดก่อน
อ่ะติดตามได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะน้าหงาผ่านไปหนุ่มเป้ผ่านไปอีกหนึ่งหนุ่มค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเป็นหนุ่มที่เป็นผู้ชายในอุดมคติของสาวๆพี่ฮิวโก้
หล่อมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะเรามาฟังความรู้สึกของพี่ฮิวโก้หน่อยที่ถูกยกให้เป็นสามีแห่งชาตินี่โดยเฉพาะช่วงนี้เนาะวงการบันเทิงของเรามีข่าวคนดังแยกทางกันหลายต่อหลายคนนะคะคำพูดของพี่ฮิวโก้เนี่ยเรื่องของการเป็นสามีตัวอย่างก็ถูกเอามาแชร์ว่อนโลกโซเชียลเลยรวมไปถึงลุคหล่อใสไร้หนวดเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเอานะ
อืม
ทำเอาภรรยาอย่างพี่ฮาน่าถึงกับออกอาการห่วงกันเลยทีเดียวงานนี้พี่ฮิวโก้จะว่ายังไงลองไปฟังดูค่ะ
เฉพาะกิจ
มันเป็นลุคที่เหมาะกันกับ
ใช่เพราะเพลงมันเก่ามากครับสมัยก่อนเขาไม่ให้เล่นดนตรีแบบไว้หนวดไว้เคราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาอยู่กับผมทุกวันนะครับเขาเลยผมก็ไม่ได้ เขาก็โพสอะไรของเขาไปเรื่อยรู้สึกแปลกใจเหมือนเดิมนะครับว่าเพราะว่าสิ่งที่พูดไปคราวนั้นใครๆก็รู้กันคุณต้องการนักร้องคนหนึ่งเพื่อมาสอนคุณธรรมขั้นพื้นต่ำกับคุณนะผมว่าก็เป็นห่วงสังคมนิดนึงนะเพราะเรื่องพวกนี้จริงๆมันก็ ปกติสามัญชนเขาก็คิดได้ครับสามีแห่งชาติก็ต้องเป็นผัวของทั้งชาติก็ต้องเป็นผัวของทั้งชาติ สามีแห่งเมียผมคนเดียวพอครับ
ยกนิ้วให้เลยคุณผู้ชมคือต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นพื้นฐานที่ผู้ชายทุกคนควรจะมีอันนี้คือสิ่งที่พี่ฮิวโก้พูดออกมา
อุ๊ย ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราต้องบอกเลยนะว่าเราชื่นชมพี่ฮิวโก้จริงๆในทุกๆการตอบคำถามเลยอ่ะ
ใช่ แต่จริงๆอ่ะมันได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะเพราะนี่คือ
ค่ะ
ใช่
หลักขั้นพื้นฐานของการใช้ชีวิตคู่หรือว่าการครองรักใครสักคน
ใช่ อืม
ให้เกียรติซึ่งกันและกันทั้งฝ่ายหญิงทั้งฝ่ายชายเรื่อง
ใช่
ต้อง
ง่ายๆธรรมดาธรรมดาทำไมต้องยกเป็นระดับโลกได้เลยสามีแห่งชาติ
อืม
จริง
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เป็นคำตอบที่เฉียบพูดได้เลยคำเดียวเฉียบ
นะ เยียบ และไม่รับตำแหน่งสามีแห่งชาติด้วยนะเพราะว่าขอเป็นสามีฮาน่าคนเดียว
คนเดียวเลยโอ้
อิจฉาพี่ฮาน่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วจ้า
สุดๆคุณผู้ชม